ช่วงรู้สู้โรคค่ะช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาดูแลสุขภาพฟันกันค่ะเพราะว่าถ้าเรามีสุขภาพฟันที่ดีช่วยลดความเสี่ยงในการเสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด -19 ได้ค่ะร่วมพูดคุยกับทันตแพทย์กฤษณะพลอยบุตรแอดมินเพจใกล้หมอฟันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณหมอนะคะถ้าเราพูดถึงเรื่องของสุขภาพฟันส่งผลอย่างไรกับร่างกายของเราบ้างคะ
ช่วงโควิดเนี่ยเป็นสิ่งที่มีรายงานการศึกษาหรือบทความออกมามากมายว่า เราไม่สามารถแยกสุขภาพฟันกับสุขภาพร่างกายได้เลย แต่ที่เราเคยคุยกันหลายๆเทปว่า ฟันส่งผลถึงโรคต่างๆในร่างกายนะครับเพราะว่าในช่องปากเราเนี่ยมีลักษณะของเชื้อโรคที่ทำให้เกิดโรคเนี่ยหรือพาโทเจนเนี่ยมากกว่า700ชนิดในช่องปากเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะสับล็อกตรงนี้แล้วอย่าเข้าไปที่
อย่าเข้าไปในร่างกายของเรานะ
ทางเดินหายใจนะ อย่าเข้าไปที่ข้างล่างนะให้อยู่แต่ในนี้มันเป็นไปไม่ได้ร่างกายก็คือร่างกายเรา
ค่ะ
มันส่งผลทั้งหมดดังนั้นเนี่ยฟันหรือสุขภาพช่องปากเนี่ยก็ต้องส่งผลถึงร่างกายเราอยู่แล้วโรคโดยหลักในช่องปากของเราเนี่ยเกิดจากเชื้อแบคทีเรียทั้งโรคฟันผุก็จะเป็นชนิดหนึ่งโรคเหงือกอักเสบก็เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ที่คราบแผ่นคราบจุลินทรีย์หรือคราบพลัคที่เกาะบนหินปูนบางท่านบอกว่าโรคเหงือกอักเสบเนี่ยเกิดจากหินปูนไม่ใช่เกิดจากแบคทีเรียที่อยู่บนคราบพลัคและเกาะบนหินปูน
เหมือนสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
นะครับ ใช่แล้วก็ถ้ามีการความรุนแรงมากขึ้นก็คือจากเหงือกอักเสบแล้วลงไปใต้เหงือกมากๆขึ้นเนี่ยก็จะกลายเป็นแบคทีเรียอีกชนิดหนึ่งซึ่งไม่ใช้ออกซิเจน ก็เลยกลายเป็นรำมะนาดหรือปริทันอักเสบปริแปลว่ารอบๆทันแปลว่าฟันปริทันอักเสบก็คือการอักเสบรอบฟันหรือรำมะนาดพวกนี้รำมะนาดหรือปริทันอักเสบที่เกิดจากแบคทีเรียอีกชนิดหนึ่งเนี่ยก็จะมีการทำลายกระดูกรอบๆฟัน นะครับทำให้ฟันโยก เหงือกบวมและต้องถอนออกในที่สุดทุกอย่างเนี่ยเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียซึ่งแบคทีเรียพวกนี้เนี่ยมันจะ สามารถไปตามส่วนต่างๆของร่างกายได้ และส่งผลถึงสุขภาพโดยรวมเราได้เช่นกัน
แล้วร่างกายของเราจะมีปฏิกิริยาโต้ตอบกับการติดเชื้อนี้หรือว่าเชื้อแบคทีเรียยังไงบ้างคะ
ปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบกับสมัยก่อนอาจจะปัจจุบันนี้มันมี วิวัฒนาการในการศึกษา ไปไกลมากเพราะว่าเรามีการศึกษาถึงเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในช่องปากแล้วก็ดูถึงแอนติบอดี ว่ามันเกิดขึ้นในร่างกายอย่างไร
มันมีการเพิ่มภูมิต้านทานขึ้นมาต่อสู้กับเชื้อโรคหรือเปล่า
ใช่ อย่างโควิด -19 เนี่ยหรือโควิด -19 เนี่ยเขาก็ดูแอนติบอดีที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียในช่องปากด้วยเช่นกัน อย่างเช่น C creative protein เป็นต้นว่าถ้ามีตัวนี้เนี่ยอาจจะสัมพันธ์กับเรื่องของในช่องปากปัญหาในช่องปากแบคทีเรียในช่องปากแล้วก็ส่งผลถึงความรุนแรงของการติดโควิดที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากนั้น
หมอนะคะทำไมโรครำมะนาดนะคะถึงส่งผลทำให้คนที่ติดเชื้อโควิด -19 มีอาการรุนแรงมากกว่าปกติค่ะ
ก็เป็นมีข้อสันนิษฐานว่าแบคทีเรียพวกนี้เนี่ยอาจจะเข้าไปในทางเดินหายใจใช่แล้วก็หรืออาจจะไปกระตุ้นให้เกิดการหลั่งสารต้านการอักเสบพวกไซโตไคน์หรือ
หายใจเรา
พวกสารต้านการอักเสบพวกนี้ก็ยิ่งทำให้เกิดร่างกายเราแย่ลงพวกนี้เนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับการหลั่งเหมือนที่เราบอกว่าเป็น biomarker หรือเป็นลักษณะของสารเคมีในร่างกายที่เป็นตัวหลักที่ทำให้ร่างกายเราต่อสู้แล้วก็ทำให้โรคมันยิ่งรุนแรงขึ้นเขาเรียกว่าแบคทีเรีย
แบบมาต่อสู้นะคะ
superinfection นะครับก็คือมันเสริมกันทำให้มันแย่ลง
เพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องดูแลสุขภาพฟันสุขภาพภายในช่องปากของเราให้ดีๆด้วยถ้าเราอยากจะลดความเสี่ยงจากการเสียชีวิตหรือว่าความรุนแรงต่างๆที่จะเกิดขึ้นจากการติดเชื้อโควิด -19 ด้วย
ใช่เพราะมันมีงานวิจัยอย่างเช่น สองงานวิจัยที่น่าสนใจก็คืองานวิจัยแรกเนี่ย ตีพิมพ์ที่ British Dental Journal ก็คือทำงานวิจัยกับ ที่ประเทศอียิปต์นะครับแล้วก็มีผู้เข้าร่วมวิจัยที่ติดเชื้อโควิด แล้วก็เขาก็แบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มที่ติดโควิดแล้วมีอาการรุนแรงต้องเข้า ICU ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนี่คืออาการรุนแรงอาการที่ติดโควิดแล้วไม่รุนแรงคือกลับบ้านได้ภายใน2สัปดาห์หรือมีแค่ไข้เล็กๆน้อยๆแล้วก็กลับเนี่ย
หรืออาจจะไม่มีอาการแต่ก็ติดเชื้อค่ะ
ใช่ ซึ่งเขาก็เอาคนกลุ่มนี้ไปดูว่าลักษณะของช่องปากเนี่ยสัมพันธ์กับลักษณะของ
การติดเชื้อนี้ไหม
ความรุนแรงของการติดเชื้อไหมใช่ปรากฏว่า
อ๋อ
ลักษณะของช่องปากที่ มีสุขภาพช่องปากไม่ดีอาจจะเจอเขาก็ดูจากเอ็กซเรย์ดูจากการตรวจฟันก่อนหน้านี้ทางดิจิตอลซึ่ง การมันจะมีข้อมูลก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็มาเปรียบเทียบปรากฏว่าคนที่มีสุขภาพช่องปากที่ poor oral hygiene หรือไม่ดีเนี่ยหรือมีฟันผุมากๆมีอักเสบรุนแรงในช่องปากเนี่ยจะต้อง มีความ severity หรือความรุนแรงของการติดเชื้อโควิดมากกว่าคนปกติ
อันนี้จากงานวิจัยมาเลย
แล้วก็ คนที่มีสุขภาพช่องปากที่ดีดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นดีๆเนี่ยก็จะ มี recovery rate หรือการหายหลังจากติดโควิดแล้วเนี่ยเร็วกว่า
ฟื้นฟู
ไม่รุนแรงเท่าอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจซึ่งมันมีความสัมพันธ์กันว่า ถ้าเราไม่อยาก
สุขภาพช่องปากดี
ใช่หมายความว่าสุขภาพช่องปากดีหลังจากเราติดโควิดความรุนแรงก็จะไม่เยอะ
ไม่เยอะแล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วกว่าด้วย
ถูก งานวิจัยหนึ่งก็ตีพิมพ์ที่ Journal of Clinical Periodontology นะครับก็ทำที่ประเทศกาตาร์ก็มีผู้เข้าร่วมงานวิจัยประมาณ500 ท่านที่ติดโควิด อันนี้เนี่ยปรากฏว่าเขาก็ศึกษาเหมือนที่อียิปต์เลยก็คือตรวจช่องปากข้อมูลการตรวจช่องปากกับ ลักษณะของการติดโควิดแล้วความรุนแรงเป็นอย่างไรแต่ว่าอันนี้เนี่ยน่าสนใจที่ว่าเขาได้แบ่งไปเลยว่าคนที่ติดโควิดแล้วมีลักษณะของการอักเสบของเหงือก หรือเป็นโรครำมะนาดนี่ก็เฉพาะเลยว่าเป็นโรครำมะนาดเพราะเหงือกอักเสบรำมะนาดเนี่ยมันเป็นแบคทีเรียจำเพาะ ซึ่งมีการศึกษาหลายๆงานว่ามันส่งผลถึงร่างโรคต่างๆปรากฏว่าคนที่เป็นโรคเหงือกอักเสบหรือรำมะนาดหรือปริทันอักเสบที่เป็นโรคเหงือกเลยนะฮะ รุนแรง จะมีความเสี่ยงต่อการติดโควิดแล้วต้อง
ติดโควิดแล้วอาการรุนแรงแบบนี้ไหมคะ
แอดมิดที่ ICU เนี่ยมากกว่าคนที่เหงือกดี
อืม
3.5 เท่า
เยอะนะคะ
คือง่ายๆถ้าในอ้าปากมาแล้วคุณเป็นรำมะนาดมีเหงือกบวมมีเหงือกอักเสบหรือเป็นปริทันอักเสบเหมือนที่เราบอกเนี่ยจะมีความเสี่ยงหลังจากติดโควิดที่ต้องแอดมิดเนี่ย 3.5 เท่ากับคนที่
เหงือกอักเสบนะคะ แล้วจะต้องแอดมิดเข้า ICU
ฟันปกติเหงือกปกติ
ค่ะ
แล้วมีความเสี่ยงที่จะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจหลังจากติดโควิด มากกว่าคนที่เหงือกดีเนี่ย 4.5 เท่า
เยอะมากนะคะ
แล้วก็มีความเสี่ยงสุดท้ายที่จะต้องเสียชีวิตจากการติดโควิดเนี่ยมากกว่าคนที่ช่องปากดีดูแลดีตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยอยู่ที่ 8.8 เท่า
เพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณผู้ชมยังมีสุขภาพภายในช่องปากดีอยู่เราก็ต้องดูแลในเรื่องของการแปรงฟันด้วยนะคะให้ถูกวิธีแล้วก็ใส่ใจในเรื่องสุขภาพภายในช่องปากสักนิดหนึ่งนะคะวันนี้ต้องขอบคุณทันตแพทย์กฤษณะพลอยบุตรแอดมินเพจใกล้หมอฟันนะคะที่มาให้คำแนะนำดีๆด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะ